หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดชั้นก่อนจะถึงสว่างบุญห้าร้อยยอดไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ มีพระองค์ใหญ่ เต่าพันปีมีงูอยู่บนหลังเต่าด้วยนี่นี่นี่สร้างมาจากหินชิ้นเดียวใหญ่ที่สุดใน ประเทศไทยพระนอนแล้วก็มีพระนั่ง นอนอย่างนี้ เอามือค้ำจักรแล้ของพระพุทธเจ้านะท่านกำลังนอนแต่ยังนอนไม่หลับนะ มีห้องลับในนี้มาเรามาเจอหัวใจของพระพุทธเจ้าด้วยนะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ วัดป่าส